ก็เอากันอยู่นั่นแหละ นี่แต่ว่าถ้าคนดีไปทำลายคนบ้าก็คนดีก็ติดคุก แต่คนบ้าที่ไปฆ่าคนดี คนบ้าก็ไม่เป็นไร นั่น <laughs> ตอนนี้กฎตัวกฎหมายตั้งขึ้น แต่ในสมัยพุทธกาลจะไม่มี ถ้าใครฆ่าคนนั้นคนนั้นก็ต้องตายตามนั่นนั่นในทำนองนั้นไม่มีว่าคนดีคนบ้าคนอะไรถ้าเธอฆ่าคนนี้เธอก็ต้องถูกตัดคอทำนองนี้นะ ไม่ไม่ใช่ว่าจะเป็นเป็นเป็นกันแบบนี้นะอันนี้ตัวกฎหมายมาสมัยใหม่เขาก็เป็นอีกแบบนึงใช่ไหมล่ะ สมัย พุทธกาลนี่บ้านเมืองนี่ถ้ามีคนฆ่ากันเกิดขึ้นเจ้านี่ก็ถูกประหารเหมือนกัน ไม่ได้เรียกว่าไอ้คนนี้หมอนี่เป็นบ้าเป็นวิปลาสเป็นอะไรก็ตามก็ถ้าไม่ไม่วิปลาสมันจะฆ่ากันได้ยังไง ลูกลองนึกตึกตองดูนะ คนดีๆจะฆ่ากันได้ยังไงมันต้องคนเกิดวิปลาสทั้งนั้นมันจึงฆ่ากันได้ ในขณะนั้นความโกรธเกิดขึ้นมันก็เกิดวิปลาสนั่น ลูกลองนึกตึกตองดูในลูกนี่คนเราไม่เข้าใจเรื่องธรรมะมันก็มันก็เป็นเขาเรียกว่าพอๆกันนั่นแหละจะว่าเป็นบ้าก็ไม่ใช่อ่ะคือพอๆกันน่ะ มีคนเราก็พอๆกันบางคนก็เป็นแบบเนี้ย เป็นโรคนี้ที่มันรุนแรงเป็นโรคมันรุนแรงโรครุนแรงคนไม่เข้าใจก็เลยบอกว่าไอ้หมอนี่เป็นจิตวิปลาสแล้วเราล่ะจิตวิปลาสไหม น้อมกลับมามันก็พอๆกันอีกเนี่ยมันไม่ได้เกินกันนะลูกนะ บางคนน้อยนิดเออเออบางคนแรงบางคนไม่แรงแค่นั้นเอง มันจะขึ้นมาเวลาไหน เนี่ย แล้วที่ฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์กันน่ะบ้าหนักไหม ก็ยิ่งหนักนะลูกนั่นแต่ว่าก็บอกว่าไม่ใช่คนบ้ามีเจตนาฆ่านั่น เนี่ยเรื่องของเรื่องมันไอ้ แล้วคนบ้านี่ พวกเธอไม่ไม่รู้จักเลยว่าเขาก็ต้องมีเจตนาฆ่าเขาจึงฆ่านั่นไม่ใช่จู่ๆเขาจะฆ่าเลย เนี่ยแยกแยะให้มันถูกนะลูกนะพอเดินไปเนี่ยไม่พอใจคนนี้ผีบ้ามันก็อยากฆ่าเลยนี่มันเป็นทำนองนี้ลูกไม่ใช่ว่าผีบ้าเดินไปเฉยๆจะไปฆ่าคนโดยที่ไม่มีเจตนา เนี่ย ไอ้พวกเราก็คิดว่าเขาเป็นเป็นนั่นของเขาเนี่ยเป็นโรคบ้าเขาก็ทำของเขาอย่างนั้นไอ้ที่จริงมันไม่ใช่เขาเป็นเจตนาของผีบ้าเท่าเก่ามันนั่นแหละใช่ไหม อันนี้พอคนไม่เข้าใจก็เลยมันต้องเป็นกฎกฎหมายตัวนี้ขึ้นมาคนดีก็เลยอยู่ยาก พวกประสาทหลอนเออพวกกินยาบ้ายาอียาไอยาอะไรก็อะไรมันก็คือประสาทหลอนฆ่าพี่น้องวงศาคณาญาตินั่น แล้วก็บอกว่าเขาเป็นประสาทหลอนเขาเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง จะไปดูแลรักษาสักพักก็ปล่อยมามันก็บ้าเท่าเก่ามันนั่นละ อันนี้แหละก็ว่าสังคมมันก็เลยฟอนเฟะดังที่เห็นก็เพราะว่าไม่รู้กาลเทศะ เนี่ย ทีนี้ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะกาลเทศะตัวนี้คืออะไร คือต้องรู้จักว่าทุกคน คือคนก็บ้าหมดพอๆกันแต่ใครจะรุนแรงและใครไม่รุนแรงทีนี้พระพุทธเจ้านี่พูดถึงว่าจิตของคนนี่มันรุนแรงคือนานาจิตตังเอาเอาพูดอย่างนี้นานาจิตตังลูกนะก็ใช้คำว่านานาจิตตังเอานานาจิตตังนี่คือจิตของมนุษย์วางเป็นกลางปั๊บเลยความคิดแตกต่างกัน เนี่ยอย่างนั้นจอมโจรองคุลิมานก็วิปลาสที่ <laughs> ใช่ไหมลูกเนี่ยนะ จอมโจรองคุลิมานก็วิปลาสที่ เนี่ยถ้าเราจะพูดถึงความเป็นจริงมันก็พอๆกันลูกไม่ไม่ได้เกินกันยกเว้นพระอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันลงนั้นปั๊บเลย นอกนั้น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเสียนี่ ยกพระอริยบุคคลชั้นต้นขึ้นไปจนถึงอรหันต์นี่ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเสียระหว่างโลกียะและโลกุตระ ถ้าเข้าใจเรื่องธรรมะนี้เราเข้าใจตั้งเลยนะลูกนะมันก็ไม่ได้เกินกันนะ ยกเว้นพระอริยะเนี่ย คือปุถุชนผู้ที่หนาด้วยกิเลสไม่ได้เกินกันช่วงไหนที่มันจะปรับสภาพของมันขึ้นมาที่ถึงความรุนแรง เมื่อความรุนแรงมันส่งผล นั่นในลูกนั้นเมื่อความรุนแรงมันส่งผลไม่ว่าเขาไม่ว่าเราอ่ะ มันต้องฆ่าฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์นะมันจะขึ้นมาในช่วงเวลาไหนแล้วจะบอกว่าไอ้คนนี้จิตดีไอ้คนนี้จิตวิปลาสเป็นผีบ้าไป มันก็พอๆกันนี่ถ้าจะพูดถึงตามความเป็นจริงแล้วไม่ได้เกินกัน จิตของมนุษย์พลิกแปรผันอยู่หน้ามือเป็นหลังมือบางทีก็คิดดีบางทีก็คิดชั่ว จะให้คิดดีเลยเป็นไปไม่ได้ แล้วผีบ้ามันก็ไม่ได้คิดชั่วไปตลอดนี่นะใช่ไหมล่ะบางทีมันก็คิดดี มันก็ไปกราบพระอ่ะมันก็มามันก็อโยเนี่ยมันก็มากราบพระมันก็เข้ามาวัดมากราบเราก็มาช่วยงานเราอยู่นั่น ในบางครั้งมันก็คิดดีแต่ในบางครั้งมันก็คิดชั่ว คนเราไม่เกินกัน ไม่เกินกันลองน้อมเข้ามาสู่ใจของตัวเองสู่ความคิดของตัวเองว่ามันไม่เกินกันแต่ว่าความคิดจะรุนแรงขึ้นเวลาไหน รุนแรงหมดนะลูกนะแต่ว่าจะรุนแรงเวลาไหนและรุนแรงด้วยเหตุอันใด น้อมเข้ามานี่คือธรรมะของพระพุทธเจ้า คือเสมอกันด้วยฝ่ายโลกิยะและฝ่ายโลกุตระนั่น อย่างนั้นพระเจ้า เอ่อ พระเจ้าชาติศัตรู จะกล้าที่จะสั่งการทำลายหรือฆ่าพ่อของตัวเองเหรอ ถ้าว่าพระองค์เป็นจิตธรรมดาแสดงว่าเป็นจิตวิปลาส <laughs> นี่พูดตามธรรมเลยนะลูกนะใครจะค้านก็ค้านได้เราเขาไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่มาแยกแยะระหว่างโลกุตระกับโลกียะนะไม่ได้เกินกันนะ โลกียะแม้จะคิดในทางชั่วแต่ก็เข้าสู่ทางธรรม นั่นมีสติปัญญาพอที่จะเอาตัวเองตลอดรอดฝั่งหากแม้ยังมีภพชาติที่ต้องเดินทางอยู่เจ็ดชาติไม่มีชาติที่แปดอีกโสดาบัน แต่ไม่มีเจตนาที่จะฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์ใครใดๆทั้งสิ้น หรือหากอาจจะเป็นความคิดที่เป็นเชื้อก่อภพก่อชาติมานานแต่ว่าโสดาบันจะแคล้วคลาดตลอดรอดฝั่งและไม่ทำการนั้นเพราะมีสติกำลังปัญญาพอรู้เรื่องพอบังคับหรือพออนุโลมความคิดที่เลวทรามได้ นี่ถ้าพูดถึงนะลูกนะ เราจะพูดถึงก็มึงก็พระนางที่เป็นโสดาบัน พระนางที่เป็นโสดาบันแล้วได้ผัวเป็นนายพรานนั่นเป็นทำนองนั่นแหละ มันก็พระนาง ไอ้อุตราที่เป็นโสดาบัน ก็ได้ผัวเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ทำนองนี้แหละ เนี่ยพระนางอุตราเนี่ยลูกของ ไอ้ยายุลูกของคนใช้ของเศรษฐีนั่นแหละที่พ่อเคยพูดถึงว่ามูลไถกลายเป็นทองคำนั่นแหละแต่ว่าพระนางอุตรานี้เป็นโสดาบันนะลูกนะลูกต้องเข้าใจด้วยแต่ว่าผัวเป็นมิจฉาทิฏฐิ เออพระนางพระนางเป็นโสดาบันที่ว่า ถ้าพูดในตำราที่ว่าพระนางเนี่ยพร้อมหมดแต่ว่า ต้องยอมรับสภาพแห่งกรรมที่ตัวเองได้สร้างได้ได้สร้างมา จึงได้เป็นเมียของเศรษฐีเนี่ย เขียนจดหมายหาพ่อนั่นแหละว่าพ่อเอาลูกมากักขังไว้หน่วงเหนี่ยวไว้ลูกทุกข์ทรมานมากนั่นแหละเขียนจดหมายหาพ่อนั่นแหละจึงเกิดเรื่องกับพระนางสิริมานั่น เนี่ยเรื่องของเรื่องมันมันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาในลูกนั้นถ้าจะพูดถึงนั่นเรื่องวิบากกรรมตัวนี้เตโสดาบันแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน นี่มีสติกำลังปัญญา พอที่จะ เอาตัวเองตลอดรอดฝั่งได้คือไม่ทำกรรมที่บอกว่า อนันตริยกรรมห้า ฆ่าบิดามารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพุทธเจ้าทำสังฆเภท ตัวนี้จะไม่มีนะลูกนั้นพูดถึงว่าจิตของโสดาบันจะสามารถพลิกแพลงได้อย่างรวดเร็วคือสติกำลังปัญญาบีบบังคับความคิดพอได้พอถูพอไถนี่คือ อริยบุคคลชั้นต้นที่เรียกว่าไม่มีชาติที่แปด แต่ว่าถ้าเป็นสามชาติ เอออันนี้บังคับตัวเองได้แบบที่บอกว่าสมบูรณ์บริบูรณ์สง่างาม นี่พวกนี้นะลูก และอีกไม่มีชาติ ที่สองอีกเป็นชาติเดียวเรียกว่าเอกพีซี ตัวนี้ยิ่งหนักสามารถครอบคลุมได้หมดเหมือนใครเหมือนพระอานนท์ มีพระสติเพศที่เข้าไปปลุกไปปั้มพระอานนท์นี้มีสติเต็มที่ เพียรพยายามที่จะออกจากกามราคะตัวนี้ทั้งที่มีความรู้สึกนึกคิดลึกๆภายในนี่นี่คือโสดาบันขั้นเอกพีซี ลูกต้องเข้าใจด้วยถ้าไม่ถึงสอนกันยากนะลูกจิตมันต้องผ่านจุดนี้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 แล้วผ่านจุดนี้ไปจนถึงขั้นสูงสุดมันจึงสอนกันได้ ไม่งั้นมันก็จะเป็นกันอย่างนี้อันนี้ก็จะบอกว่าเออจิตของไอ้คนบ้าเป็นอย่างนี้จิตของคนดีเป็นอย่างนี้ มันก็แยกกันยากนี่เพราะนานาจิตตังใช่ไหมล่ะแต่ต้องกูจะแยกนี้ง่ายนะลูกนะนี่ โลกุตระโสดาบันขึ้นไป นี่โลกิยะ ฟากกลับคืนมา <laughs> คนละโลกเลยนะลูกนะนี่จิตคนละแบบเลยนี่ถ้าจะบอกว่าเข้าไปก้าวก่ายกันเข้าเข้าก่ายกันไม่ได้หากไม่มีความคิดที่ชั่วดีเตเตกต่างกันเรื่องสติกำลังปัญญา สามารถที่จะตัวเองตลอดรอดฝั่งแคล้วคลาดตลอดรอดฝั่งโดยที่ไม่ทำอนันตริยกรรมห้า แต่พวกที่ยังไม่ใช่โสดาบันจะทำอนันตริยกรรมห้าเหมือนไอโยมันทำ ถึงจะไม่ถึงฆ่าพ่อแม่ให้ตาย แต่ว่าก็ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจของมันที่มันปรับสภาพของมันอยู่ในนั้นเออใช่มันก็เป็นวิบากกรรมที่เขาต่อภพต่อชาติกันมาใช่ไหมล่ะชาติบางชาติพ่อก็เคยเป็นอย่างนี้ทำลายลูกมาตอนนี้มันก็กลับกันมาด้วยกันนั้นก็ใช่ก็ถูกต้องอันนี้คืออดีต แต่ถ้าเราไม่สามารถทำปัจจุบันให้มันดีแล้วแล้วข้างหน้าอนาคตข้างหน้าจะดีได้ยังไง พระพุทธเจ้าจึงให้รวมลงปัจจุบันรวมลงปัจจุบันให้ทิ้งอดีตตรงนั้นหาวิธีแก้ไข เนี่ยรวมลงปัจจุบันคือแก้ไขในปัจจุบัน ไม่ใช่ว่าไปแก้ไขอดีตคืออดีตแก้ไขไม่ได้แล้ว อนาคตเราก็ยังไม่รู้มาไม่ถึงก็แก้ไขปัจจุบันที่ก็เพราะทราบมันเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องกรรมวิบากกรรมของสัตว์โลกเราก็รวมลงปัจจุบันปั๊บนี่ลงปัจจุบันปั๊บเราก็หาวิธีแก้ไขในปัจจุบันปุ๊บทนได้ไหม เนี่ย ถ้าไม่ใช่โสดาบันก็ทนยากนี่พ่อพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะถ้าไม่ใช่โสดาบันทนยากมาก ถ้ามีกับกิริยาแบบนี้เออมึงทำกูกูก็ต้องทำมึงอ่า มันเป็นของธรรมดาของสัตว์โลกที่จะต้องเข่นฆ่ากันไม่ว่าสัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์หรือเทวดา มันต้องมีทิฏฐิมานะของมันของมันอยู่อย่างนี้ไม่พอใจซึ่งกันและกันมันก็เอากันอยู่อย่างนี้มันเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาก็ทะเลาะเบาะแว้งกันแม้เป็นยักษ์ก็ยังไปหากินมนุษย์หากินสัตว์เดรัจฉาน ถ้าจะพูดถึงตามหลักคำสอนนะตามพระไตรปิฎกจริงเท็จแค่ไหนยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อม อย่าเชื่อได้อ้างตำราแต่ก็อาศัยตำรามาวิเคราะห์ดูไม่ได้เชื่อเลยแต่ก็ไม่ได้ค้าน นั่นอ้าวก็ ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ใช่ไหมล่ะ เออเวสสุวรรณนี่หัวหน้ายักษ์ ถ้าว่าเป็นเทพเจ้าชั้นจาตุมแล้วทำไมจึงให้ยักษ์ไปทำปาณาติบาต กลับมาตอนนี้ก็ไหนบอกว่าเทวดามีหิริความละอายแก่ใจ โอตตัปปะความเกรงกลัวสะดุ้งต่อบาปอยู่ตลอดเวลาและไอ้พวกนี้มันไม่มีความเกรงกลัวหรือได้เป็นเทวดาหาวิมานอะไรนี่นี่แหละ ที่คนเรานี่ไม่เข้าใจตัวเนี้ยมันก็ยากอยู่นะลูกนะถ้าเรายังไม่รู้ไม่เห็นก็นี่แหละที่พุทธเจ้าเนี่ยให้เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งไม่ให้กราบสิ่งใดๆในไตรโลกธาตุนะก็เพราะ เป็นแบบนี้เราจะทราบว่ายังไงว่าเทวดาที่ดีที่เรากราบเราไหว้ มันก็ยากอยู่ใช่ไหมล่ะไม่งั้นเทวดาที่เป็นพญายักษ์พวกนันทยักษ์จะทุบหัวพระสารีบุตรหรือนี่แยกออกมาเลยนะลูกนะก็แสดงว่า พวกนี้ไม่มีศีลไม่มีธรรม พวกนี้ไม่มีศีลไม่มีธรรมแล้วทำไมจึงจัดเข้าพวกเทพเจ้าชั้นจาตุมหาราชิกา ยากมากนะ ศึกษาความรู้ดูก็ได้แค่นั้นปฏิบัติไปให้ถึงให้รู้ให้เห็นและให้เห็นในภพภูมินั้นๆถามกันดูรู้แก่ใจ นี่ ถ้าเพียงศึกษาหาในตำราเถียงกันไม่มีที่จบสิ้นปฏิบัติดิ อยากจะรู้ว่าเทพเจ้าชั้นจาตุมอยู่แบบไหน เดินโยกมนั่งภาวนาเข้าปฏิบัติให้มันรู้ให้มันซึ้งถึงธรรมภายนอกและธรรมภายใน ถ้าคนต้องการนะอันนี้หลวงปู่หลวงตาไม่ได้ต้องการอย่างนั้นเราปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลใช่ไหมล่ะเพื่อละกิเลสใครจะยังไงเราเราก็ศึกษาหาความรู้ดูไม่เชื่อเลยแล้วก็ไม่ได้ค้านเลย ใช่ไหมล่ะว่าเทพเจ้าเป็นอย่างนี้เทพเจ้าชั้นนั้นชั้นนี้เป็นอย่างนี้ก็ยังมียักษ์มีมารมีการ กินกันมีการปาณาติบาตมีการผิดลูกผิดผัวผิดเมียกันอยู่ตลอดเวลานั่นนะก็ไปพิจารณาตามธรรมจริงๆแล้วก็เป็นมารครอบสามแดนโลกธาตุนี้ มารครอบในจิตใจของพรหมมารครอบในจิตใจของเทวดาทุกชั้นนั้นแล้วจะไปเหลืออะไรล่ะ ใช่ไหมล่ะเมื่อมารมันก็ไปครอบแล้วกามราคะเกิดขึ้นความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะมันก็เกิดขึ้นพร้อมมวลกันหมดทั้งพวกเทวดาทั้งพวกผมก็ไม่เกินการนั้น นี่ถ้าจะพูดถึงนะเพราะมารมันครอบงำไปหมดเนี่ยไม่งั้นจะไปเข่นฆ่าพระตถาคตเจ้าหรือสิทธัตถกุมารหรือวันที่พระองค์จะตรัสรู้เป็นโพธิญาณนะ ก็แสดงว่ามารมันครอบงำไปหมดในสามแดนโลกธาตุนี่แหละพุทธเจ้าจึงตัดสินพระทัยเข้าสู่มหาปรินิพพานเพื่อทำลายมารในสามแดนโลกธาตุ มันก็ยากอยู่นะลูกนะนี่ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเท่านั้นที่จะทราบเพราะเมื่อถึงจุดนั้น กลับมามองดูโลกลูกสงสารเอ้ยดูไม่ได้อันนี้พวกเปรตพวกผีพวกนรกมหาอเวจีพวกอสุรกายพวกมูดพวกคูถนี่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยปฏิบัติให้มันถึงจุดนั้นซะก่อนที่พ่อพูดถึงเมื่อกี้ว่าใครต้องการที่จะรู้เห็นเทพเจ้าชั้นชั้นจาตุงก็ประพฤติปฏิบัติที่ เดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระไปเป็นกุศโลบายบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะใช่ ไม่งั้นพุทธเจ้าไม่เออไม่เทศแก่ไอ้ น้องชายของพระองค์หรอกพระนันทะหรอกเธอต้องการไหมเนี่ยสาวงามเนี่ย ที่เป็นนางเทพธิดานี่เนี่ยต้องการพระเจ้าค่ะเออนั่นเปรียบเทียบกับพระนาง ไอ้ ภรรยาของเธอคนรักของเธอนั่นจะเป็นยังไงแล้วเปรียบเทียบกันได้ไหมเขาก็เหมือนกับลิง ไอ้ขี้กากขี้เกินกินลิงแก่ลิงหางขาดลิงหางกุดตอนนั้นแหละพระเจ้าข้านั่นแหละเห็นไหมล่ะเปรียบเทียบกันยากนั่นนะอีกคนหนึ่งงามสง่างามหนึ่ง นางปะทะ อะไรล่ะ นางชนบทกุลยานีหรืออะไรนั่นแหละนั่นแหละ นั่นหลวงตาเรียกว่านางชนบท เรื่องพระนางชนบทพอเราก็เอ๊ะทำไมต้องต้องเรียกว่าชนบท กัลยาณีเรียกว่าคนงามในชนบท เราก็เลยเรียก น่าจะเรียกว่าชนชนชนบทนี่น่าจะว่าชนะปะทะกัลยาณีเราว่า <laughs> พ่อไปศึกษาดูไงเห็นหลวงตามาว่าเทศว่าพระนางชนบท นี่เนี่ยเห็นไหมลูกนั่นมันก็แตกต่างกันละฟ้ากับดินถ้าจะพูดถึงนะลูกนะเนี่ยถ้าจะพูดถึงก็คือหลอกกันละหลอกพระนันทะให้ภาวนาเพื่อมรรคเพื่อผลอยากได้ก็ภาวนาไปที่อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ถ้าใครอยากเห็นพวกเทวดาก็ภาวนาที ไปติดตำราทำไมเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระก็ไปที่พิงเข้าไปที่ดูจิตดูใจของตัวเองว่าความโลภความโกรธความหลงที่ติดมานั้นมันยังหรือเปล่าถ้ามันยังมันก็ไม่เห็นเพราะใจมันไม่สะอาดสะอ้านนี่นี่พ่อพูดให้ฟังนะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยในการภาวนาเนี่ย เนี่ยมันก็เป็นกุศโลบายทำให้จิตใจออกจากพวกนี้ได้นะลูกนะถ้าจะพูดถึงบางคนไม่เข้าใจโอ้ยโอ้ยข้าพเจ้าไม่ต้องการภาวนาเป็นเทวดาหรอกข้าพเจ้าต้องการในมรรคในผลเออก็แล้วแต่สาธุนั่นแต่ว่า รู้รู้จักไหมล่ะวะใช่ไหมล่ะว่าจริตนิสัยของสัตว์โลกแค่ไหนไม่งั้นพระพุทธเจ้าจะหลอกพระนันทะหรือ อยากได้ไหมล่ะ สาวงามนี่ที่เป็นนางเทพธิดานี่งามที่สุดนั่นนี่พระนางจนปทกัลยาณีนั่นเออนั่นน่ะเหมือนกับลิงหางด้วนเออลิงหูขาด <laughs> ลิงหูแหว่งตอนนั้นแหละลิงขี้กากขี้เกื้อนลิงแก่ตอนนั้นที่นั่งอยู่ที่ต้นตอไม้ที่ถูกเผานั่นแหละนั่นแหละในคนงามในโลกในมนุษย์เป็นอย่างนี้และเปรียบไปคนงามที่เป็นนางเทพธิดาขนาดนี้ขนาดนี้นะพระนันทะจึงขยันหมั่นเพียรเดินจงกรมนั่งภาวนาเพื่อต้องการที่จะได้นางฟ้าผลสุดท้ายก็ได้นางฟ้าที่สุดๆก็คือมรรคคือผลคือปณิพานรู้เข้าใจไหมอันนี้ก็เช่นเดียวกันนี่แหละนี่พูดให้ลูกหลานฟังเอาว่าจะไม่พูดนะเอาแค่นี้ด้วยความโมทนาลูกก็เอากันอยู่นั่นแหละ